เขาแน่นอนจริง
รู้งาน
อ่ะก็ไม่อยู่แล้วก็ไม่อยู่
ก็ไม่อยู่อ้าวอ้าว
ก็ไม่อยู่แล้ว
เออ เหมือนมีเด็กเพิ่มอีกคนจริง ๆ ด้วยเนี่ย ฮะ จิ้มพี่เขาได้เหรอฮะ น่ารัก อันนี้รอบจริง
สวัสดีค่ะแม่แอน
แก้ค่ะ
น้องกายวันนี้นะคะแอบกระซิบกระซิบดัง ๆ เลยเราจะมาเปิดตัวพี่สาวคนโตของบ้านเรา
ว่าว่า เฮ้ย ยังไงแอบไปมีลูกเนี่ยเมื่อไหร่
นอกจาก น้องเกณฑ์น้องกายน้องเกดเรายังมีซุป
เฮ้ย
สาวอีกคนหนึ่ง
จริงเหรอคะอุ้ยแต่ข้างหลังตอนนี้เราสวยมากเลยนะ มาอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Le Khwam Luck Café ย่านเอกมัยค่ะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่
โอ้ส สวยไหมลูก
สวยมาก
สวยมาก
คือจะบอกว่าทุกคนมาจะต้องประทับใจแน่เลยนะคะ ที่นี่เขามีขายทั้งอาหารเช้าอาหารอิตาเลียนคือเรียกว่าอลังสวยอาหารอร่อยด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็บรรยากาศดีมากเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
อา ค่ะว่าแต่ใครเป็นพี่สาวอะ
ไปเลย อุบไว้ก่อนไปเจอตัวก่อน
ฮะ โอ้ไปก่อนเหรอ โห เกณฑ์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 กินอร่อยเลยเหรอ อร่อยไหม
เออ
โอ้โหอร่อยแค่ไหนดูดูปากเอา
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
มาเอาอีก
ไม่เอาอีกแปลว่าอะไร
เขากินเยอะแล้ว
อ๋อ อร่อยเหรอ อร่อยไหม อืม อร่อย
Very good
อร่อยยกนิ้วลงแปลว่าอะไร
Very good
เรียนกุ้ง
ฮะ
Very good
Very good แต่เอานิ้วลง
ไหนกวนได้ใครมา
ไม่ยี่กุ้ง
ได้ใครมากวนได้ใครมา
เรียกป๊าป๊ามา
ได้ป๊าป๊ามา
โอ้โฮ
อาหารเต็มโต๊ะเลยค่ะ แล้วจะบอกว่านี่เครื่องดื่มเขาแบบเก๋มาก
อลังการมาก
จำชื่อไม่ได้ แต่แบบแก้วใหญ่มาก
แต่บอกว่าสวยงามมาก
ใช่แล้ว
เด็กๆเป็นไงคะ ร้านสวยไหม
สวยมากค่ะมุมถ่ายรูปคือแบบ
นี่ เกดกินพิซซ่านะคะเป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลกับอันนี้เป็นอิเลบิอิเบริโกนะคะหมูสเปน
พิซซ่านะคะ อ๋อ กัดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยมาก พี่สาวรถติด
พี่สาวพี่สาวช่วยแมวอยู่
พี่สาวช่วยไหม
พี่สาวช่วยแมวจรจัด
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่สาวกันอีกที
ได้อันนี้เนี่ย
นี่
เปิดตัว
เกดเกดเข้าไป
พี่สาวพี่สาวได้เลิกเปิดตัวแล้ว
ใช่ค่ะพี่สาววันนี้มา
อ่า
late มากเพราะว่าช่วยแมวอยู่ข้าง
เขานัดกี่โมงนะคะ
ห้าโมงค่ะ
แล้วหนูมากี่โมงคะ
หกโมง
อ่าสวัสดีน้องแพรวก่อนนะ ต้องเรียกพี่แพรวเนาะ
ต้องขอโทษค่ะ ร้านนี้เขาน่ารักว่าเขาทำผมก็ได้นะเนี่ยอบไอน้ำ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มาก็ฮาเลยดูสิ
นี่ไปช่วยแมวมาแม่
โอ้โหแบบ
ทำอะไรมาคะ
ไปช่วยแมวมาค่ะ
แมวเกิดอะไรขึ้น?
แมวมันโดนรถแบบเหมือนไม่น่าจะรถค่ะ น่าจะเป็นโดนกัดมา แล้วมันก็สะบักสะบอมอยู่ข้างถนน ก็ไป
อ๋อ
สามใจบุญ
เก็บไป รีบไป
ดูสิ ทั้งสวยทั้งใจดี
รีบเอาไป แต่มาเอิญมาเอิญเราก็คิดว่าตรงนั้นน่ะมันใกล้ ใช่ไหมพี่ ตรงข้ามทองหล่อเรานั้นเอกมัยเป็นไปได้
อา อ๋อ อ๋อ นึกว่าใกล้
นึกว่าใกล้ให้พี่ดู
รถ
ๆ รถ
พี่ติดม
แดงแดงแด
มันติด
าก
ง ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรอะเอามาถึงแล้วใช่
ไม่เป็นไรมาแล้วเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้มีผลงานอะไร?
ผลงานตอนนี้กำลังออกเพลงใหม่แล้วค่ะเตรียม
อ๋อ
อุ้ยรอฟัง
ฟังให้ดีนะคะ แล้วเพราะว่าไม่กว่าจะทำได้เนี่ย
สักท่อนได้ไหม?
ท่อนนี้
โห
สักท่อนได้ไหม?
ท่อนนี้โอเบบี้เอ
เฮ้ย นี่ อันนี้เก่าไปแล้ว อันนี้
โอ
ขอสักท่อนได้ไหม?
ยุคไหนยุคไหน
แค่หลับตาหยุดพักดูสักครั้ง นี่
นี่ มีท่าเต้น TikTok ด้วยเปล่า?
มี
โอ้โฮ จริงเปล่า? อ๋อ
หลับตา นี่
นี่
รอรอรอ
แค่หลับตาหยุดพักดูสักครั้ง
โอ้โฮ อะ ต้องติดตามกันแล้วแหละ เกรซเคยเห็นไหม? ไม่เคยได้ยินอ๋อเขายังไม่เปิด
ยังไม่เคยเกสทำได้อยู่แล้วเขาเป็นเจ้าแม่ TikTok ไม่ใช่หรอ
ใช่
แค่หลับตาหยุดพักดูสักครั้งยากไปปะ
ไม่แต่อันนี้เคย มันมี มี Public มายัง หรือยังอ๋อ
ยัง
ยังอ๋อมิน่าล่ะไม่คุ้น
ยังเราเลยแบบว่าให้ฟังได้แค่แบบ
นิดเดียว
เด็ดเด็ด
อ๋อ โอเครอติดตาม
เด็ดแต่ถ้า ลงไปแล้วอาจจะได้ลิขสิทธิ์แล้วนะพี่
เหรอ?
ใครลงก่อนได้ก่อนไม่ใช่หรอ อ่ะกล้องมา
เข้ามายิ้มเร็ว
อ่ะยิ้มโอ้โหเขาแน่นอนจริงอ่ะกล้องไม่อยู่แล้วกล้องไม่อยู่
รู้งาน เขาไม่อยู่ อ้าว ๆ
กล้องไม่อยู่แล้วมันโตแต่เมื่อกี้เขาหยุดนะ
เออ
เขาหยุดนะแล้วดูเนี่ยไม่ถ่ายเขาแล้วเขา
โห
เออ
นิ่งแล้ว
คนนี้เกิดมากับกล้องอะ เออ เหมือนมีเด็กเพิ่มอีกคนจริง ๆ ด้วยเนี่ย ฮะ
แล้วเพื่อนตรงนี้ไม่น่าขึ้นไปได้
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ไปโรงบาลอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวของเขาหัก
เฮ้ย น้องแพรวจะสไลด์จริงเหรอ?
อ่ะคนละอันนี่ไงพี่
เอาละอัน
เอาจริงเหรอ?
จริงหนูก็สูงกว่าเด็ก
โอ้โฮ
นี่นี่จับมือกันไป
หนึ่งหนึ่ง
แล้วยิ้มนะยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ยิ้ม เย้
โอ้โห
slow motion คนไหนสวย คนไหนสวย
ไปจิ้มพี่เขาได้เหรอ ฮะ?
พูดไต่พูดไต่
อุ๊ย
เมื่อกี้มาอย่างนี้คนไหนสวยสักพักแม่ถามรอบที่สองคนไหนสวย
ดู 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 ดูดูไป
แม่บอกว่าเอ้ยเออตอนนี้เป็นปูไตแล้วอ่ะไตมันเป็นเปล่า
ดู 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 ดู
แพรวพราวมากเหมือนพ่อมันเลยอ่ะ
เฮ้ย อ้าวทำไมมาโยนแบบเนี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้แม่สอนนะ แต่ว่าเมื่อกี้แม่สอนปูไต่นะ
แม่ยังไม่เคยสอนเลย
เอาไว้เอาไว้ หนูดูมา
น่ารัก อันนี้รอบจริง
เห็นไหมบอกแล้ว
มั่วสุดๆ
อิ่มไหมคะ
ไปไหน
หนีไปแล้ว
ไปไหน
สู้ความธรรมชาติไม่ไหวแล้ว
แต่มันใช่ไม่ไหว
เดินมาหาธรรมชาติ
โอเค คือจะบอกว่าร้านนี้นะคะ
โอเค
อาหารอร่อยแล้วก็อิ่มมาก แนะนำให้มาเลยค่ะ
อ่า
Le Khwam Luck Café
อร่อยไหมคะน้องแพลวฮะ
อร่อยค่ะ กินไปหลายอย่าง
พุงจะแตกทั้งอาหารคาวอาหารหวาน
ตอนแรกว่าจะ diet แต่ว่าเจอขนมแล้วหวานแตกแล้วก็เลยกินเค้กมะพร้าว
ได้ คือเค้กมะพร้าวอร่อยมากนะคะ
เค้กมะพร้าวไปแล้วค่ะ
เออ โอเค อ่ะ วันนี้ลาไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย